สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง นะวันนี้ผมก็จะพามาพบ สมุนไพรอีกตอนหนึ่งนะครับนะ หรือที่เขาเรียกกันว่ากล้วยไม้ดินนะครับ นะ นี่ก็คือ เขาเรียกว่าว่านจูงนางครับนะครับนะนี่คือว่านจูงนางนะครับ ว่านจูงนางนี่ ที่คนแก่เขาเล่ากันมานะครับนะ ว่า เขา ได้เอาเนี่ยครับ ดอกของว่านจูงนางนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่คือดอกของว่านจูงนาง ก็ได้เอานี่มันบานเลยนะครับนะบานเป็นดอกสีขาวกลีบบนนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นสีขาวน้ำตาลนะครับนะ นี่ครับ เอาดอกนี้นะครับ ไปเชมักไว้ในน้ำมันจันทร์นะครับนะ ถึง เวลาเราจะออก จากบ้านก็ได้เอาน้ำมันนั้นมาทาปากนะครับนะ มันก็ใจ คำพูดเราที่พูดออกไปให้คนฟังนั้นเขาจะเชื่อถือนะครับนะเขาจะยอมรับเราได้ง่ายๆนะครับ นี่คือว่านจูงนาง หัวเขานะครับนะหรือว่าเงาเขาครับนี่ครับก็จะเป็นแถวยาว เห็นไหมครับ ก็จะเป็นแถวยาว เหมือนกับว่าเราจูงมือนางเดินไปนะครับนะนี่คือหัว ของเขาครับนี่ครับ มีสามหัวหัวละปี นี่ปีหนึ่ง ก็จะเป็นต้นแล้วต้นตายกลายเป็นหัวนี่1 ปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปีนะครับนะผมเคยเอาไปซองหัวเลยต้นนี้นะครับ ผมเคยเอาหัวไปไว้ปกติดตัวนะครับนะ ผมก็เคยเอาไปดองยานะครับ ครับมีพละกำลัง ที่พอ อยู่ได้นะครับนะคือทำงานเราก็ไม่เพลียไม่เหนื่อยนะครับ นี่ครับชัดๆเลยครับ นี่คือหัวของเขานะครับนะนี่ครับหัวของเขาครับ ครับ ต้นก็ไม่สูงเยอะครับ แต่จากพื้นดินก็ขึ้นมาก็ประมาณฟุตเซตๆนะครับนะฟุตต้นๆฟุตปลายๆดอกก็จะขึ้นมาประมาณ5 6 7 เส้น8 เส้นนะครับ จากพื้นดินขึ้นมาก็ออกจากดอกจากลำต้นนะครับนะ <coughs> สรรพคุณเขาก็เป็นยาครับ ปวดคาย ขันเนื้อกันตัวจะเป็นคายก็ หัวมาต้มกินได้เลยครับ ต้มนะครับนะหรือว่าเคี่ยวดิบๆก็ได้กับตะคนเดียนเคี่ยวกัน ผมก็เคยกินอยู่เหมือนกัน นะครับ นี่คือ ว่านจูงนางนะครับนะเป็นไม้คงกระพัน กล้วยไม้ดิน นะครับนี่ก็ไม้มงคลเหมือนกันครับ ขุดไปปลูกไว้ที่บ้านก็ได้ครับใส่ในกระถางนะครับนะโชว์สวยงามครับความสวยความงามของเขา นะครับนะ แต่สรรพคุณของเขาก็น่าจะรู้นะครับนะ นี่คือว่านจูงนาง เป็นยาที่เขาทำเสน่ห์นะครับผู้สาวผู้บ่าว สมัยก่อนเขาทำกันมากนะครับนะ ใบมันคล้ายๆกับใบขมิ้นนะครับนะแต่มันจะเหล็กว้ามันจะยาวว้ามันจะอยู่เรียวเหล็กเรียวยาวนะ ประมาณฟุตนึงใบ นะครับนะ ครับ นี่ก็คือว่านจูงนางครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็พบกันไหมล่ะนะครับนะกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาตินะครับนะช่วยกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ